ราะว่ารอบนี้เราปรับราคาใหม่
โอ้โห
นะครับทุกคันเลยนะ
ต้องบอกเลยว่า
ปรับราคาใหม่ทุกคันผมบอกเลยว่า ตอนนี้เป็นปีทองของนักช็อปนะใครที่ต้องการซื้อรถมือสองในปีนี้นะผมบอกเลยว่าราคาร่วงกระจาย
ถูกต้องครับ โอ้คุ้มอ่ะ
นะซื้อตอนนี้คุ้มมาก
ใช่ครับ
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม
สวัสดีครับ FC ครับ
นะฮะสองจอเจียวจ้าวเหมือนเดิม
ใช่ครับวันนี้เรามีรถรุ่นใหญ่เลยนะครับบอกเลยว่ารุ่นใหญ่มากๆนะจอดอยู่ข้างหลังของผมวันนี้นี่กี่คันเนี่ย6
ครับ
คัน
1 2 3 5
5 คัน
5 คันนะครับ 5 คันที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ไม่ใช่ทั้งร้านนะ
5 คัน
จริงๆยังมีอีกนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าพื้นที่เนี่ยมีให้เท่านี้
ใช่
นะครับผมนะวันนี้ก็มากับรถ
นะครับ
PPV
ใช่เป็นรถครอบครัวนะครับ7 ที่นั่ง
ครับผม
PPV เกือบจะครบทุกแบรนด์เลยนะเนี่ยขาด Nissan X-Trail
ไซส์ใหญ่ อุ้ย ขาด อ๋อขาด MU-X ด้วย
ขาด MU-X กับ Nissan
ขาด MU-X ครับผม MU-X นี่อยู่อีกสาขาหนึ่งพอดีว่าเขากำลังจะถ่ายรูปรถกันนะครับ
นะครับ
ก็เลยเอามาไม่ได้นะครับ
ใช่
ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าอยากได้ละเอียดนะครับสำหรับIsuzu MU-X ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้
วันนี้ที่เรานำมารีวิวอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบนี้เราปรับราคาใหม่
โอ้โห
นะครับทุกคันเลยนะ
ต้องบอกเลยว่า
ปรับราคาใหม่ทุกคันผมบอกเลยว่า ตอนนี้เป็นปีทองของนักช็อปนะใครที่ต้องการซื้อรถมือสองในปีนี้นะผมบอกเลยว่าราคาร่วงกระจาย
ถูกต้องครับ โอ้คุ้มอ่ะ
นะซื้อตอนนี้คุ้มมาก
ใช่ครับ
นะครับแล้ววันนี้เรามีทั้งหมด5คันนะครับรถทุกคันเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์1ปีนะครับบริการฉุกเฉิน1ปีทั่วประเทศ
ต้องครับ ถูกต้องครับผม
นะครับราคาเราปรับใหม่แล้วอย่าต่อเราอีกเลยนะครับ
<laughs> นะ
อันนี้ขอร้องจริงๆ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นราคาเน็ตแล้ว จริง ๆ แล้วเข้าเนื้อแล้ว
ใช่ ใช่
นะครับ เข้าเนื้อของคนขายแล้ว
แต่ว่ามันจะมีรถที่ปี รถไม่มีแวตก็มีรถบุคคลรถประมูลมีหมดรถบ้านนะครับ
รถบ้าน ใช่รถประมูลนะครับ ก็มีนะครับผม แล้วก็รถปลดระหว่าง
ใช่
ก็มี
นะครับแต่ก่อนเราไปชมผมฝากกด
นะครับผม
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพวกเราไว้ด้วยนะช่องคอโต้นั่นเอง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเริ่มจากคันขวามือสุดเลยแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำ
ใครที่ชื่นชอบนะครับ
ไอ้รถที่ออปชั่นเยอะๆไอ้รถที่ออปชั่นเยอะๆนะครับ
ค่ายแบรนด์เขาเรียกอะไรมิตซูบิชิ นะฮะ
คันนี้เป็นตัว Mitsubishi Pajero นะครับ 2.5 GT Premium 2.4 เหรอ
2.4 2.5มันตัวเก่า
เฮ้ยมันลด CC ลงแล้วเหรอโอเค
2.4
2.4 GT Premium ขับเคลื่อน4ล้อ
ครับ ถูกต้อง
สีดำ
คันนี้เป็นปี 2015 จด 17 นะครับ เป็นรถบ้าน
ใช่ครับ คันนี้เป็นรถบ้าน
นะ
คันนี้เป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่เหรอ
ค่ะใช่ ถูกต้องครับพี่ นะครับผมก็คันนี้เนี่ยราคานะครับ ตอนแรกเนี่ยตั้งอยู่ 800,000 กว่าบาท นะประมาณ
ถูกต้อง
ตั้งอยู่ตอนนั้น 805,000 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็ลงมา 30,000นะ
ลงมา 30,000
เหลือ 775,000 บาทเท่านั้น
775,000 บาทกับ Mitsubishi Pajero ออปชั่นทุ่มๆ
ถูกต้องครับผม
นะใครที่เน้นออปชั่นนะเบาะไฟฟ้าเกียร์ Paddle Shift แอร์หน้าแอร์หลังไฟเปิดปิดออโต้ต้องคันนี้
ใช่
นะครับ
ต้องบอกว่ารูปโฉมของตัวปาเจโร่เนี่ยเขาจะแอบแบบเป็น PPV ทรงสปอร์ต นะครับ
ใช่
คือรูปโฉมเขาจะสวยเขาจะโฉบเฉี่ยว
นะ
นะ ไฟหน้าเนี่ยเป็น
ครับ ไฟหน้าเขาก็เป็น LED โปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์ LED ใช่ครับผมมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ไฟตัดหมอกพร้อม
นะ
กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งเนาะ แล้วก็ด้านบนตกแต่งด้วยขอบโครเมียม
ใช่ครับ เซ็นเซอร์หน้า2หลัง4นะเดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงเผื่อใครอยากดูตัว
ครับผม
Pajero นะครับ ภายในต้องบอกว่ากว้างสุด
อึ๊บ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยด้วยกันนะครับ จะได้ดูในส่วนของตัว ไฟเฟยออปชั่นแล้วก็เลขไมล์กันด้วยนะครับผมนะ
คันนี้โอ้ยมีจอกลางด้วยคันนี้ติดมาใหม่นี่ว่า
ใช่ คันนี้นี่เป็นโทนสีดำสำหรับภายใน
นี่ มีจอกลางด้วย
มีจอกลางด้วยนะ
ปกติปาเจโร่มันไม่มีเนี่ยมันมีใน MU-X นี่
มีปะไม่มั่นใจ
อันนี้ติดมาเพิ่มนะครับสำหรับปาเจโร่นะเป็นจอพับ
นะ ได้จอกลางด้วย
นะครับ
อ๋อนี่ไงตัวเครื่องเล่นเขาก็เปลี่ยนมา
ใช่เขาเปลี่ยนเครื่องเล่นกับติดจอกลางมาเพิ่ม
นะ
755,000 บาทเอาเหรอลดอีกละ
775,000 พี่ใจเย็น ลด
775
775ลดแล้วลดอีกผมก็ไม่ไหวนะครับผม
อ่ะฮะ คันนี้ก็เป็นระบบแอร์ dual zone นะครับมีแอร์หน้าแอร์หลังนะแล้วก็หน้าจอเป็น
ครับ
Android
ใช่ทัชสกรีน
เฮ้ย Android ตัวนี้ดีอ่ะมี OBD ด้วย
ใช่พี่ดูดิปัดปึ๊ดปึ๊ดเลย
เช็ค ค่าต่างๆในรถยนต์ได้ผ่านจอนั้นเลย
อารมณ์เหมือนแบบว่าติด iPad ไว้ในรถเลย
นี่อันนี้อยู่นี้
นะครับ ไหนอ๋อ
นี่มันจะเช็ค ในรถ
ดีแฮะ
เดี๋ยวมันสแกนก่อน
โอ้ยหลายตังค์แล้วเนี่ยทำมาเล่นไป
มันเป็น OBD สแกน
ครับ
นะครับคันนี้พวงมาลัย full multifunction นะครับ cruise control paddle shift ไฟหน้าเปิดปิดออโต้
มี paddle shift ครับ ใช่แล้วนะครับเดือนไมล์เลขไมล์
นะครับ parking sensor
ไมล์คันนี้เท่า ไหร่นะ
traction control ไมล์135,000
ไมล์135,072 โลนะครับผมนะแอร์เป็นออโต้หมดแล้ว
เกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับเบรกมือไฟฟ้า
ครับเบรกมือไฟฟ้า
นะตรงนี้เป็นที่เข้าเกียร์
4 wheel drive
นะเข้าเกียร์
นะครับ
หมุนได้ หมุนได้ นะครับแต่อย่าหมุนเล่น นะมันก็จะมีช่วยชะลอลงทางลาดชัน
ครับผม
นะครับแล้วก็วิ่งลุยน้ำลุยทราย
อันนี้อะไร อันนี้คือหยุดบนทางสูงเหรอ
อาจจะอยู่บนเนิน
ใช่ไหม
จอดรถบนเนิน
โอ้ยดีนะ
มันช่วย balance ให้
ดีนะผมเอาตรงๆนะผมไม่เคยเห็นรถรุ่นไหนมีระบบนี้เลย
มันต้องเป็นรถพวกคลาสอีกแบบหนึ่งพวก Land Cruiser อะไรพวกนี้
ใช่ไหม ครับผม
นะครับคันนี้ก็ภายในเป็นโทนสีดำทั้งหมด
เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่
นะครับ ใช่ นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่เป็น7ที่นั่ง
ฝา กระโปรงท้ายเป็นไฟฟ้าไหมพี่คันนี้ ฝาโปรงท้ายเป็นไฟฟ้าไหม
ไม่ครับ
อ๋อเป็นมือ
เป็น manual เป็น manual
ฝาโปรงท้ายยังเป็นมืออยู่
เป็น manual
เอามาต้องเป็นปี17 18ขึ้นใช่ไหม
ตัวเบาะก็สามารถพับได้ตัวนี้เป็น7ที่นั่งนะครับ
ครับผม
พับลงไปได้นะพับลงไปได้นะแล้วก็ปรับได้อีกนะครับ นะตัวนี้ก็พร้อมใช้งาน 775,000 บาทกับปาเจโร่
ครับ
นะครับเป็นรถบ้านใช่ไหมคันนี้เป็นรถบ้าน
นะมีกล้องหลัง ไฟท้าย LED ด้วยนะครับผมนะ มาดูคันต่อมาครับ โอ้คันนี้นี่ต้องบอกว่าบอสยังใช้อยู่ทุกวันนี้
คันนี้ราคาเดิมตอนแรกมันอยู่ที่
999
999 นะครับ วันนี้เราปรับราคาลง
เหลือเท่าไหร่นะ
คันนี้เหลือเท่าไหร่ 800,000
ไม่ถึงไม่ใช่
ไม่ใช่
939 โหนี่ลงเป็นแสน
<laughs> เอาละโอ้ยผิดรุ่นนะเป็นคันนู้น
ใจเย็นเฮียใจเย็น คันนี้
939,000 บาท
39,000 เป็น 2.4 ตัว V ปี
รถได้ปี
รถบ้านเลยมือเดียว
นะครับ รถบ้านเอ้ยคันนี้รถบ้านเหรอ
รถบ้านมือเดียวซื้อสดไม่มีแวดด้วย
นี่ เอาอีกแล้ว
นะ
นะครับเหลือ 939,000 บาทจากราคาเดิม 999 ลดไป 50,000 ลดไป
ครับ
60,000
เจ้าของเก่านี่ผมจำชื่อได้เลยนะเป็นนายพัน
นะครับอีกแล้ว
นายพัน
นะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่
นะครับ
150,000 กิโล
50,000 โล
นะครับเป็น 2.4 ตัว V ขับเคลื่อน 2 ล้อปี
ครับผม
19 นะครับช่วงล่างดียางเบิกใหม่นะส่วนลด 60,000 เลยนะคันนี้
สีดำ
ส่วนลด 60,000 รถสีดำนะครับคันนี้เป็นตัวขับ 2 ภายในก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับระบบส่องสว่างด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม LED แบบ bi-beam นะครับ
มันแตกต่างยังไงพี่ bi-beam กับ LED ธรรมดา
มันจะชัดกว่าแล้วมันก็จะสว่างกว่าจริงๆมันมีตั้งแต่ในตัวแคมรี่แล้วไฟตรงนี้
อ๋ อที่เขาว่าเอ้ยถ้า Fortuner จี้ท้ายหลบเลย
ใช่
ตาแตก
ใช่คือไฟมันสว่างมากนะคันนี้เหลือ
นะ
939,000 บาทราคาส่วนลด 60,000 บาท
ครับผม
นะภายในเป็นสีน้ำตาลกุญแจ smart keyless 2 ดอกซื้อเงินสดไม่มี VAT
ครับผมคันนี้ได้ทะเบียนสวยด้วย
นะครับ ป้ายทะเบียนสวย
148
นะป้ายทะเบียนสวยดูภายในสวยๆเลยนะคันนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย
อึ๊บฝาโปร่งท้ายไฟฟ้าด้วยภายในสีดำ
ใช่มีพรมกระดุม diamond cut เรียบร้อย
นี่
นะครับหน้าจอเป็นตัว Navi นะครับไฟส่องสว่างด้านบนเป็น LED แบบ glitter ด้วย
นะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยมี power mode eco mode ให้ด้วยครับจอเดิมโรงงาน Air Auto นะครับคันนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อ บอสบอกว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณ13กิโลต่อ1ลิตรนะครับเลขไมล์นะฮะตากล้องเห็นไหม
ใช่ครับ ประหยัดน้ำมัน ใช่
เลขไมล์ 157,238 โลนะครับผมนะพวงมาลัยก็เป็น
นะครับรถเรานะครับไมล์แท้แน่นอนการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งาน
full multifunction ครับผมอุ้ยคันนี้มี paddle shift แต่ว่าไม่มี cruise control นะพี่
มี ไม่มี Cruise 2.4 จะไม่มี Cruise
อ๋อ
จะมี 2.8
นะครับผม
นะครับ
นะเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มๆเลย
จ่ายภาษีพรบไม่มีขาดนะครับรถทุกคันต่อให้เรียบร้อย
ถูกต้องครับ
นะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ไปด้วย1 ปี
ใช่แล้ว
นะครับคันนี้ดูด้านหลังนะครับอย่างกว้างเลยนะมีพรมกระดุม diamond cut นะครับตัวเบาะพับแขวนอย่างดีนะเวลาจะใช้เราก็กางอันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ปลดลงนะครับปลดลง นะเดี๋ยวเราแกะนี้ก่อนดิ ปลดเราไม่แกะเลย นี่ปลดลงปุ๊บ นี่ดึงขึ้นเลย
โอ้ เบาะด้านหลังของ Fortuner จะเป็นแบบพับข้างเนาะ
ใช่แล้วเวลาปรับ มันปรับได้อีกปรับอย่างนี้นี่
ฝั่ง
นะเรามีฝาปิดให้เรียบร้อยนะตรงเหล็กตรงนี้
ก็คือ ใช่ไม่มีหายนะมีอยู่ครบถ้วนพรมเพิ่มเราปูให้ด้วยนะคันนี้เป็น
ใช่
Diamond Cut 6D นะครับผม
นี่รถสวยๆนะครับรถบ้านป้ายแดงมือเดียว นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะส่วนลด 60,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าดูโครงสร้างดิ
โอ้โห
น็อตไม่มีแกะ
จาก 995,000 บาทนะครับเหลือ 939,000 บาทนะครับสำหรับ
ใช่
Toyota Fortuner นะครับหน้า
นี่ กันลงกันรอย
All New
มีอะไรให้เรียบร้อย
เครื่อง 2004 ดีเซลนะครับผมขับ 2
นะครับ ฝาท้ายมีกันหนีบนะครับเดี๋ยวไอลองเอามือเอาหัวเข้าไปหนีบ
มีแต่ว่าผมก็ขอไม่ลองแล้วกันนะครับผมนะ
<laughs>
มันก็กัน
มันกันได้เนี่ยมันกันได้เดี๋ยวเราเอามือไว้เนี่ย
ใช่ แต่ว่ามันก็
มันหยุดแล้ว
ถ้าโดนหนีบก็เจ็บหน่อยนะครับผม
มันก็จะรู้สึก
รู้สึกจึ๊กนิดนึงนะ
เฉยๆมีกล้องหน้ามีกล้องหลัง
มีกล้องหลังติดกับตัวรถ
แล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถยนต์มีให้
ครับผม
นะครับ มีกล้องถอยหลังมีอะไรให้เรียบร้อย
ใช่นะไฟท้ายเป็น
นะครับ
LED ด้วย
ใช่ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ นะปี 19 จะได้เป็นดิส4ล้อแล้วนะ
เออ
เป็นดิส4ล้อแล้วเพราะ
เป็นดิสสี่ล้อ เพราะปกติอ่ะจะเป็นดิสดัม
ใช่ ถ้าช่วงปี 15 16 จะเป็นดิสคู่หน้า ด้านหลังเป็นดำ นะครับคันนี้สีดำเดิมๆสวยๆ
ครับผม
นะครับ 939,000 บาทนะ หรือใครอยากได้ขับ 4 ขับ 4 เดี๋ยวมีคันต่อไป
ครับผมซื้อสดไม่มีแวดด้วย
คันนั้นไม่มีแวดคันนี้
นะ
มีแวด
อันนี้มีแวดนะครับ เพราะคันนี้เป็นรถปลดระวางนะครับผมเป็นรถของหน่วยงาน นะครับที่ปลดระวางมามือเดียวประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับ
ใช่
แล้วก็ไมล์น้อยและที่สำคัญคันนี้ได้ตัวท็อปได้สีขาวมุกด้วย
คันนี้คือ 2.8 Sigma 4 นะครับ ปี 2017.18 นะครับ
17.18
ราคาเดิมเสนอขายอยู่ที่ 989,000 บาท
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้เหลือ
969 ลงมาเท่าไหร่20,000
969 969 ไม่120,000 2.8 ขับ
ครับ
4 สีขาวมุก
ครับ
นะครับ ภายในเป็น สีครีม สีไข่ สีไข่สีไข่
เป็นสีออกสีส้มๆ สีส้มๆใช่ครับผม
มันเป็นสีบ่งบอกความเป็น Sigma 4 อยู่แล้ว นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าเหมือนกันนะสำหรับตัว All New Fortuner ตั้งแต่ปี
เหมือนกัน
15 ถึงปี 19 จนถึงปี
ครับ
20 เหมือนกัน ถ้าเป็นตัว
นะ
TRD นะหรือ GR นะครับหรือ Leader กันชนหน้าเปลี่ยนนะครับเรามีให้ดูวันนี้เรามีให้ดู 1 คัน
มีเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวดูคันนี้
คันนี้เราลดราคาไปเท่าไหร่เนี่ย
20,000
ลดไป 20,000
จาก 989 เหลือ 969 นะครับผม
ลดไป 20,000นะลดไป 20,000นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าได้ตัวขับ 4 และรถ เกียร์เนี่ยน้ำมันอะไรทุกอย่างเราเพิ่งไปจัดการที่ศูนย์มาเลยนะคันนี้
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้คือเขา
นะครับ
maintenance ศูนย์ตลอด ประวัติตรวจเช็คตรวจสอบได้จริงๆแล้วคือตรวจสอบได้ทุกคันนั่นแหละนะครับผมก็จะบอกข้อดีให้นะครับก็คันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อย
ใช่ กุญแจ smart keyless 2ดอก ไม่น้อยไม่น้อย
แค่ 119,000 โล
นะครับ ใช่นะเดี๋ยวดูข้างในหน่อยก็ได้สีมันจะเป็นโทนแบบอ่อนๆนิดนึง
นะครับผม
นะมันจะเป็นโทนแบบอ่อนๆ
คันนี้ภายใน นะครับผม ก็สีเนี่ยจะแตกต่างจากตัว 2.4 2.4 เลยใช่ไหม เพราะว่า 2.4 จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผมนะ แต่ว่าพอเป็น 2.8 Sigma 4 ตอนปี 2017 เนี่ยจะเป็นเบาะสีอมส้มๆหน่อยนะครับ ก็คือสีเบาะจะสว่างขึ้นมานะครับผม
ใช่
ส่วนออปชันนะเยอะกว่าแน่นอนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นจอ touch screen ที่มีระบบนำทาง Navigator นะครับ พวงมาลัยหนังแบบ Full Multi Function เลย ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control ไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อโทรศัพท์กับตัวรถเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็เลขไมล์นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ 19,355 โลคันนี้เป็นไมล์แท้เดิมจากโรงงานประวัติตรวจสอบได้ทุกระยะนะครับผม
นะครับ ใช่นะครับมีตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ 4ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะของ Fortuner
นี่จะ
นะของ Pajero มันอยู่ตรงที่วางแก้วน้ำใช่ไหม
ตรง ใช่ตรงคอนโซล
อันนี้เป็นที่หมุนอยู่ตรงข้างหน้าเลย
อยู่ด้านหน้านะครับอยู่ตรงกลางแหละแต่ว่าอยู่ด้านหน้านะครับผมแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ครับ2ห้องเหมือนเดิมนะหน้ากับหลังนะครับผมแล้วก็
นะครับ ใช่
power mode eco mode ครับกันลื่นไถลนะแล้วคันนี้ก็มี auto on off ให้ด้วยเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ใช่ครับ auto start stop
auto start stop นะครับผมนะก็คือเวลาเราจอดติดไฟแดงใช่ไหมพี่
อ่า
แล้วถ้าเราแบบใช้เวลาจอดนานสักพักหนึ่งเนี่ยตัวรถเนี่ย
ครับรถจะดับ
จะดับเองอัตโนมัตินะครับแล้วแต่พอเราเหยียบคันเร่งมันก็จะติดให้
นะครับ ใช่
นะ
นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ปิดดีกว่ารำคาญ
เออ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง
นะด้านหลังมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านให้ด้วยนะสำหรับใครที่เป็นนักเดินทางแล้วก็ ชอบแบบว่าเนี่ย
เออ
เหมือนอยู่บ้านเลย
ครับ
เสียบคอมเสียบโน้ตบุ๊กชาร์จแบตเต็มที่นะใส่ได้เต็มข้อเลย power outlet มีให้อีก
ครับเอ้ย
และตัวเบาะนี่ใหม่
ผมเพิ่งสังเกตว่ารถเรามีพรมทุกคันเลยว่ะ
ๆมีดิ
ใช่ไหม
เนี่ยคันนี้เป็นพรมกระดุมคันที่แล้วเป็นพรม diamond cut
ใช่
6D คันนี้เป็นพรมกระดุมเข้ารูป
ครับผม
นะครับแอร์อยู่หลังคาเรียบร้อยนะตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยคันนี้กระจกเป็นออโต้4บาน นะครับ
นะแอร์แบ็ก
โครงสร้างตัวรถนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานแน่นอนนี่ดูได้เลยนะครับดูจากตาเปล่านี่เห็นเลยนะสวยๆกริบๆนะครับดูนี่โครงสร้าง นะกริปแบบนี้นะครับพรมพื้นเป็นสีดำตัวเบาะพับเก็บเรียบร้อย นะครับคันนี้สวยคันนี้สวย
คันนี้ได้แอร์แบ็ก7ใบ
ใช่แอร์แบ็ก7ไปแล้วดูเบาะดิเนียนมากเลยนะไม่มีรอยเลย
คือคันนี้ผมต้องบอกว่ารถอะสวยมาตั้งแต่ตอนซื้อเข้าเลยนะครับทางเราเนี่ยมาเนี่ยไม่ได้เก็บงานอะไรเลยก็คือล้างปรับสภาพได้แล้วก็ตั้งขายได้เลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมนะ
นะครับถ้าอยากสบายใจก็เอาช่างมาตรวจรถได้เลยผมชอบมากเลย
ใช่ นะครับ
นะ
สวยมากคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวย
<laughs> จบ ทีเดียวจบ นะครับ
นะ
พาช่างมาดูรถได้เลยรถของเรารับประกันทุกคันอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับนี่ด้านท้ายก็จะเป็นโลโก้ 2.8 ด้านนู้นจะเป็นฝั่งนู้นเป็น Sigma 4
Sigma 4ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่นะ
นะครับกล้องเกิ้ง
เซ็นเซอร์มีให้มีกล้องอีก
มีให้เรียบร้อย ครับ
นะครับคาดหลังโครเมียมไฟท้าย LED
ยางอารมณ์ยางอะไรอยู่ทุกคันนะผมบอกไว้ก่อนไม่มีหายนะครับ นะแล้วก็เป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone นะครับสำหรับรุ่นนี้ นะยางตัวนี้ก็เป็นยาง
เป็นยางดันลอป
ดันลอป
ใช่ครับ เป็นยางดันลอป เบิกใหม่
ครับผม
นะครับล้อแม็กตรงรุ่นเลย
นะ
นะครับต่อไปวันนี้5คันนี่รถบ้านไป4แล้วนะมีรถประมูล1คันเองนะ
ใช่ คันนี้ก็รถบ้าน
คันนี้ก็รถบ้านคันนี้ก็รถบ้าน
โอ้แต่ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้
ไอ้คันนี้ มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้คันนี้ส่วนรถที่เราปรับใหม่นี่น่าใจหายมาก
ใครหา Ford Everest นะห้ามพลาดเลยแต่ว่าเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนคันนี้ก็ต้องบอกว่าภูมิใจนำเสนอ รถแบบว่า
ใช่
สวยมากนะครับ
ป้ายแดงมือเดียวประวัติตรงศูนย์
ครับผม
และที่สำคัญคือเจ้าของเดิม คันนี้เดิมเป็นปี 16 นะ เป็น 2.8 Sigma 4 ปี 16 นะ
ครับผม
ครับ เจ้าของเดิม minor change เลย กันชนหน้า ไฟหน้ากระจังหน้าเบิกใหม่ศูนย์โตโยต้าแท้ใส่ได้ตรงรุ่น
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าหน้าฟอร์จูนเหมือนกันหมด
ครับ
นะครับ แก้ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนแค่กันชนกับไฟ
ไฟหน้านี่เป็นของตัวใหม่เนาะตัวเรเดอร์
ใช่ไฟหน้าเป็นของตัว
นะครับ
Leader
โหอย่างสวย
นะครับ มันจะ
เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู
LED มันจะเป็นแบบนี้ มันจะวิ่งนะครับ แล้วก็ดวงหลักเป็น projector lens นะครับ สูงต่ำออโต้นะ โคมด้านในเป็นสีดำนี่นะครับ รถสวยๆนะครับ นี่ไฟมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาเองเปิดไฟสูง daytime มันก็ไม่ติด
เอาเหรอโถ
นี่แล้วก็ไฟตัดหมอกนะ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะ แล้วก็ไฟเลี้ยวลงมาอยู่นี่เลย
ครับ
เป็นแบบ sequential ของตัวคล้ายๆตัว Legender ถ้าใครเคยเห็นไฟเลี้ยวของ Legender นะครับ ชุดหน้าไฟใหม่ ไฟนี่ใหม่ ไฟนี่ใหม่ กันชนหน้าใหม่ สเกิร์ตอีกนะผมบอกเลยว่าแปลงชุดนี้มาเป็นแสนอ่ะ
โหไหนจะล้อแม็กอีกนะ
ใช่
ไหนจะยางก็เป็นยางเบิกใหม่
ทะเบียนเราก็ให้นะ
เออทะเบียนก็สวย ตอนแรกผมจะตกแล้ว
987
ผมจะเอาแล้วทะเบียนเนี่ย
987 แล้วคันนี้ได้เป็น
ติดอย่างเดียว ไม่มีตังโอน
<laughs> ติดอย่างเดียวแล้วคันนี้ก็เป็นล้อแม็กเลนโซ่ขอบ 20 ขอบ
ครับ
20 แล้วก็ยางเป็นมิชลินนะครับ
โอ้ยางมิชลิน
26550 R 20
ปี23นี่ ถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ยางใหม่ ล้อใหม่นะเลนโซ่แท้
นี่ ปี 23 เลนโซ่แท้โรงงานนะ
นี่เลนโซ่แท้
ขอบ20เลยนะ แค่เลนโซ่แท้นี่ก็เท่าไหร่เลย40,000นะ
ถ้ารวมใหม่เบิกยางก็4-5 หมื่นครับ
เออ
นะช่วงล่างเดิมนะคันนี้ช่วงล่างเดิมไหม
ดูดอกเนี่ยยังเหลือ ช่วงล่างเดิมโช้คเดิมนะครับผมบอกผมกล้าพูดเลยว่ารถคันนี้ไม่มีรอยกระทบเลย ไม่คือไม่มีชนเลยพูดง่ายๆ
อ้าวผมลืมบอกราคาเลยคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
859,000 บาท
จากราคาเดิมนะครับอยู่ที่
ครับผม
879 นะครับ เข้ามายังไม่ถึงอาทิตย์ลดราคาไปแล้ว 20,000
เออ นะก็แปลกดีเหมือนกัน
เหลือ 859,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 นะครับเงินเดือน 25,000 ซื้อคนเดียวจบ
โอ้อย่างคุ้ม
นะครับได้รถครอบครัว minor change ด้านหน้าใหม่แล้ว เอาไปใช้งาน
ใช่ แล้วเจ้าของเก่าเขาเข้าสู่ตลอดนะ
คุ้มมาก ใช่เข้าศูนย์
ตรวจเช็คตรวจสอบได้เลย
ใช่ครับ
นะครับผมนะ ดูภายในไหม
ได้ คันนี้เดินเป็น Sigma 4 สวยๆ นะครับ เป็นสีเดียวกับคันสีขาวเลย นะเป็นสีเดียวกับคันสีขาว แต่ตัว
อ๋อเออเนี่ยพอเป็น Sigma 4 เบาะจะเป็นสีส้ม
ใช่เบาะจะเป็นสีนี้แล้วเป็น Sigma 4
เออเหมือนคันสีขาวเลยนะครับผมนะ ก็พวงมาลัยเป็น full multifunction เหมือนกันนะครับ เบาะหนังแต่ว่าตัวนี้จะปรับไฟฟ้าแค่ฝั่งคนขับนะครับผมนะ แล้วก็ตัวหน้าจอเดิมโรงงานครับ ก็ตัวก็มี ตัวนำทางนะครับ Navigator นะครับ ก็มีให้เรียบร้อยนะ Air Auto เหมือนเดิมนะครับ Duo นะครับผมนะก็จะเป็นแยกห้องหน้ากับหลังนะครับเกียร์ 4 wheel drive นะครับช่องชาร์จไฟกันลื่นไถลนะระบบช่วยชะลอนะครับผมแล้วก็ที่วางแก้วเกียร์ออโต้นะครับผมแบบขั้นบันไดมี 2 โหมดให้อีกแล้วนะครับสำหรับ Eco Mode กับ Power Mode นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ รถคันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเน้นคุมโทนสีดำนะภายนอกถ้าภายในก็จะเป็นสีเดิมเบาะเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับด้านนอกก็จะเป็นดำกระจังหน้าดำล้อดำ
ครับ
นะครับมือเปิดประตูเป็นสีดำคาดหลังเป็นสีดำทุกอย่างดำหมดในรถคันนี้
มูเปิดประตูนี่เขาไป wrap มา
ใช่เขาทำเป็นสีดำมาเลย
ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์นะครับจะแอบแรงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเขา วิ่งงานนะครับผมนะวิ่งงานต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะครับผมกับธุรกิจของตัวเจ้าของเก่านะครับก็เลขไมล์ 261,925 โลนะครับแต่ว่าไมล์ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยลูกค้าเนี่ยเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะครับดูแลรักษาตัวรถดีมากแล้วก็กล้าพูดเลยว่าคันนี้ไม่มีประวัติของการชนเลยนะครับไม่มีประวัติของการชนเลยนะครับรถสวยๆเดิมๆทั้งคันนะครับเนียนกริปช่วงลงช่วงล่างแน่นๆเครื่องยนต์ฟิตๆนะสำหรับคันนี้นะครับผม
ใช่ครับเนี่ยตั้งแต่มือเปิดเป็นสีดำนะครับไล่มาเลย มือเปิดดำไฟท้าย LED นะครับด้านหลังก็จะมีโลโก้ 2.8 โลโก้ Sigma 4 เหมือนเดิม
เหมือนคันนู้นเลย
ใช่แล้วก็ที่เปลี่ยนใหม่ก็คือนี่ คาดหลังเป็นสีดำหมดเลย
อ๋อปกติมันจะเป็นโครเมียม
ใช่แล้วก็ชุดแต่ง
อ๋อคือแบบว่าเขาจะเป็นสไตล์แบบดำ
คุมโทนจะเป็นดำหมดเลย
ดำล้วนเลย
นะครับก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตหน้าหลังนะครับบันไดข้างเป็นสีดำเปลี่ยนแล้ว
เป็นของคาโต้แท้นะ
ใช่ครับ
ปี 2019
ใช่ตัว Fortuner เนี่ยบันไดมันจะมี2สีมันจะมีสีเทากับสีดำ
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็เป็นบันไดสีดำเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ถือว่าคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะเลขไมล์ 200,000 200,000นิดๆนะครับเอาจริงๆเครื่องยนต์ตัวนี้วิ่งเป็นล้านมันก็ไม่เป็นไร
260,000 260,000
แต่มันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับมันก็มีคนอื่นทำคลิปรีวิวเยอะแยะ
อย่างที่ผมบอกอ่ะมันอยู่ที่การดูแล
สำหรับเครื่องตัวนี้
เพราะว่าคันนี้เขาก็เข้าศูนย์ดูแลดีตลอด
ใช่ครับถ้าผมบอกแล้วว่าถ้าผมผ่อนไหวผมก็เอา <laughs> คุ้มนะมาถึงคันสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือรถบ้านอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถ
คุ้ม โอ้โห
ครอบครัว7ที่นั่ง
ครับ
ปี20นะ
ปี 20ปี20
ปี 20คันนี้กับคันนี้คือกัน คุมโทนสีดำเหมือนกันปี 20
นี่ ใครโอ๊ยจะถ้าพูดก็พูดนะรถเราสีดำเยอะมากเลยนะ
ใช่คุมโทนเหมือนกันคันนี้คือ Ford Everest นะครับเป็นตัว 2.0L นะครับเป็นตัว Titanium Sport
ไทเทเนียม สปอร์ต เนาะ
นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 เนาะนะครับคันนี้ก็กันชนเบิกใหม่นะของศูนย์ปกติกันชน Ford Everest มันจะเป็นตัวอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นกันชนแต่งแล้วก็ตัวอักษรด้านหน้าฝากระโปรงเป็นสีดำ
ครับ ถูกต้องนะครับ
นะอันนี้ก็เบิกใหม่
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะตกแต่งด้วยไฟ
ใช่ครับ
daytime running light นะครับผม
ใช่แล้วก็ติดอันนี้มาให้เรียบร้อยเนี่ย ครอบไฟหน้าหลังมีให้นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อย
เขาแต่งให้ครบอ่ะ
ใช่ ไอตัวล้อแม็กอันนี้เป็นล้อเดิมโรงงานนะขอบ 20 นะแต่ยางเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นยาง
แต่ดูยางนะ โอ้โห
Raptor All Terrain นะครับของ Cosmic Thai นั่นเองนะครับ
ตอนที่เราไปเอารถลูกค้าเนาะบอกโหพี่เพิ่งจะเปลี่ยนยางใหม่ไป
ใช่เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย ยางตัวนี้มันเป็นแบบยาง
ดูดอกอะ
All Terrain ก็คือไปได้ทุกพื้นผิว มันเป็นยางเขาเรียกว่ายาง
สไตล์ออฟโรด
วัยรุ่นดูไบ
เนาะ
ยางวัยรุ่นดูไบ
ดูดิ ดูดอกนะเหลือทุกเม็ดนะไอ้ขนเงาะเนี่ยไม่มีหลุดสักจุดเลย
ใช่ นะครับ
เหลือ
ด้านข้างก็ตรงนี้เปลี่ยน
ครับ
เป็นของแต่งคำว่าเอเวอเรสต์นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับกุญแจ
เป็นชุดแต่งใช่
smart keyless 2ดอกครบเลยคันนี้
ครับผม
นะครับดิส4ล้อนะรถเดิมๆแล้วภายในเอเวอเรสต์มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะลองเปิดดูได้นะครับเปิดประตูปุ๊บไฟติดเลยนะเอเวอเรสต์อ่ะ
นะ เออจริง
นะครับข้างในสวยข้างในสวยกันเนี้ย
นะครับผม สีดำล้วนนะโอ๊ยได้พรมอีกแล้ว คันนี้ก็ปูพรมให้อีกแล้ว เฮ้ยรถเรามีพรมทุกคันว่ะพี่
อันนี้เป็นพรม 6D นะครับเป็นสีดำด้ายน้ำเงินใช่ไหม นะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเคลือบ
ใช่ เป็นแบบคล้ายๆลาย
จริงๆมันเป็นลายเหมือนคาร์บอนแหละแต่ว่ามันเป็นของเดิม
ใช่ แต่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินนะสวยเลย
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ก็โอ้เครื่องเล่นแบบแอปพลิเคชันเยอะ
ถ้าใครอยากได้เอเวอเรสต์ ไปขับอะผมบอกเลยว่าคิดถูกละ
นิ่ม
พวงมาลัยเบาขับนิ่มเครื่องดี
นิ่มใช่ใครที่ชื่นชอบแบบพวงมาลัยเบาๆเวลาลูกค้าเลี้ยวรถนะแล้วแบบเหมือนรถเก๋งอ่ะไอจริงๆนะพวงมาลัยคันนี้เบากว่า
นะครับ
Honda ผมอีก
ใช่
Honda ผมยังรู้สึกว่าหนักกว่า Ford Everest คันนี้
คันนี้เรายังไม่ได้แจ้งราคาเลย
คันนี้นะคะผม ขายอยู่ที่ 819,000 รถบ้านนะครับคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตด้วยนะเป็นปี 20 แท้ๆนะครับผมนะรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับไมล์
เนี่ย รถเพิ่งเข้าศูนย์มา
172,000 โลเอง
รถเพิ่งเข้าศูนย์ตอนไมล์160,000เดือน8ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
นะรถเข้าศูนย์มา
ครับ
เข้าศูนย์นะคู่มือครบทุกอย่างครบหมด นะครับ
ครับผม
819,000 บาทนะครับกับ Ford Everest นะครับเป็นตัว Titanium Sport 2.0 เกียร์คันนี้เป็นตัวเกียร์10 speed
10 speed ขับเคลื่อน2 ล้อ
นะครับเป็นเกียร์ 10 speed
ใช่ไหมขับ2
นะครับ ขับ2มันจะไม่ค่อยมี
คันนี้
option อะไรมันจะมี traction control อย่างเดียว
โอ้แต่บอกเลยว่าการขับขี่รถคันนี้โหถ้าใครได้ลองขับแล้วจะชอบนะ
นะครับ
เพราะว่า10 speed ของเขานี่คือแอบเอาเรื่องอยู่นะแรงนะ
ขับสนุกขับสนุกนั่งสบาย
เออ ครับ
นะครับคือช่วงล่างของ Everest จะไม่เหมือนพวก Fortuner หรือ Mu X นะครับมันจะนิ่ม
นิ่มเหมือนนั่งขับรถเก๋งอะนะเอาจริงๆสวยมากนะครับสำหรับคันนี้
มาก ใช่ นะครับ แอร์หลังเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแอร์ของตัว Fortuner จะมีตู้อยู่ตรงนี้
เออ
นะครับแอร์ Pajero เป็นแอร์ราว นะครับแอร์ Mu X ก็จะเป็นแอร์ราวเหมือนกันจะเหมือนตัวนี้แต่ว่าแอร์ตรงนี้ช่องสุดท้ายมันจะอยู่ตรงกลาง
อ๋ออยู่ตรงกลางตรงหัวเลย
อยู่ตรงกลาง ใช่อยู่ตรงกลางและเอเวอเรสต์หน้าผมว่าน่าจะเป็นเพียงรุ่นเดียวที่รู้สึกว่า ถ้าเข้าไปนั่งแล้วมันจะนั่งสบาย นะครับเพราะว่าเบาะแถวเนี้ยมันกว้าง
เบาะหลังใช่ไหม
ใช่มันกว้าง มันกว้างมากๆสำหรับตัว Ford Everest นะใครที่กำลังสร้างครอบครัวและอยากได้รถคันนี้มาเผยผ่อน 15,000 เนี่ย
ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000ผมเคยคำนวณค่างวดแล้ว
15,000
เพราะว่าตัวปี 20 ดอกเบี้ยมันถูก
นี่ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันเซ็นเซอร์หน้า2นะครับเซ็นเซอร์หลัง
ครับ
4นะครับมีพรมทุกคัน นะดูเครื่องมือแม่แรงไงเดิมกริป
ครบถ้วนนะก็อุปกรณ์ออกป้ายแดงมาไงก็อยู่ครบหมดนะครับผม
ใช่อันนี้แกะดูยังเป็นมีดป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
<laughs> นะโครงสร้างรถเดิมๆรถสวยๆ
เบาะ แล้วก็เบาะเป็นพับเป็นแนวราบด้วย
แต่พับจริงๆพับเป็นราบได้หมดเลยยาวไปยันตรงกลางนู่นเลย
นะ เดี๋ยวผมลอง
นะครับถ้าใครอยากเพิ่มห้องเก็บสัมภาระนะคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน นะพับได้ค่อนข้างไกล นะพับได้ค่อนข้างมันติดเบาะนี้ไม่ใช่มันต้องยกเบาะนี้ขึ้นก่อน
ทำได้แค่นี้ เราต้องยกด้วย
ต้องสไลด์ไปด้านหน้าหน่อย ตรงเนี้ย อันนี้พอกลางขึ้นแล้วมันจะกว้าง
อ๋อ
นะครับรถสวยๆนะครับแต่ใครสนใจนะครับตัว Ford Everest นะครับ 2.2 เอ้ย 2.0
2.0 L นะครับผม 2.0 L ตัวนี้มันเป็นเทอร์โบเดี่ยว
ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ตัวเทอร์โบ
ยังไม่ใช่ตัว bi-turbo
ใช่
นะครับฝาท้ายไฟฟ้าสบายๆ
แต่ก็เป็นรุ่นพิเศษนะไทเทเนียมสปอร์ตนะครับผม
นะครับ นี่ โลโก้เขาอยู่เลย Titanium Sport นะครับ
กล้องเกิ้งมีครบนะครับ นะรถสวยมาก
ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการตัวรถครอบครัวนะครับ นะผมบอกเลยว่าเรามีให้เลือกทุกรุ่นนะครับแต่ว่าวันนี้เราเนี่ยตอนนี้ก็ต้องรีบเก็บรถแล้วเพราะลูกค้าเข้าแล้ว
โอ้โห ลูกค้าเข้า
วันนี้เราเอา5คันมาจัดรีวิว
นี่ขนาดเรามาเช้านะ
นะเรามาเช้าแล้ว
ลูกค้าก็มาเช้าเหมือนเราอีก
ใช่นะครับวันนี้เรามีให้เลือกครบเลยนะขับ2ขับ4ไม่ว่าจะเป็นมิตซู
นะ
Fortuner หรือว่า Ford
ฟอร์ด
นะครับ ถ้าใครสนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับราคาส่วนลด
ครับผม
Ford Everest คันนี้ราคาอยู่ที่ 819,000 บาท
819,000 จาก
คันนี้ อยู่ที่
859,000 นะครับ
800,859
ส่วนคันนี้เนี่ยอยู่ที่969,000 นะครับผมแล้วก็คันสีดำนะครับ 939,000 นะครับส่วนปาเจโร่นะครับอยู่ที่ 775,000 บาท
ใช่ครับ
นะครับผมสนใจคันไหนสอบถามได้นะหรือว่าอยากได้ หรือว่าแบบอยากได้สีนู้นสีนี้บอกได้นะเรามีนะครับแต่ว่าแค่เราเอามาตั้งในคลิปนี้ไม่หมดแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่
นะครับผมนะอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับที่บริษัททออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพครับเปิดทุกวัน
ใช่ครับ
9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับเอสเนส ไอทออโต้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะตอนนี้ลูกค้าเข้าแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมเดี๋ยวจะเกะกะเขาเอานะ
นะครับส่วนรถก็ตามในคลิปเลยนะครับคันละ 4 5 หมื่น
ครับผม
6 หมื่นก็ว่ากันไปนะครับสนใจคันไหนก็รีบติดต่อเข้ามานะพวกเรารอบริการอยู่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม